สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับ foodtravel.tv อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำเมนูปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วกันค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีปลาจาระเม็ดนะคะ ควักไส้ออกแล้วรวมถึงบั้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ น้ำตาลทราย น้ำมันงาซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย กระเทียมนะคะ ซอยเป็นแว่นๆพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ซอยเป็นเส้นยาวแบบนี้ รวมถึงพริกไทยป่นค่ะ และต้นหอมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณผู้ชมจะต้องตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราจะทำการนึ่งเพราะฉะนั้นก็น้ำจะต้องเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว เราจะนำปลาจาระเม็ดนะคะ ลงไปนึ่งเลยค่ะ ใช้เวลานึ่งนะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอปลาให้สุกนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของน้ำราดซีอิ๊วกันค่ะ ระหว่างที่เรารอปลานึ่งนะคะ ทีนี้ก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำราดซีอิ๊วกันนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องใส่น้ำมันหอยนะคะ ลงไปก่อน ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันงานะคะ และน้ำตาลทรายค่ะ สุดท้ายก็คือพริกไทยป่นนะคะ ละลายส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะดูว่าส่วนผสมยังข้นอยู่นะ แต่พอปลานึ่งสุกนะคะ เราจะนำน้ำราดเนี่ยนะคะไปราดบนตัวปลา ซึ่งปลาเนี่ยเขาเวลานึ่งเขาก็จะคายน้ำออกมานะคะ ส่วนผสมก็จะเข้ากันพอดีค่ะ สำคัญก็คือคุณผู้ชมจะต้องละลายน้ำตาลนะคะ คนจนน้ำตาลละลายนะคะ ถึงจะนำไปราดในตัวปลานะคะ เดี๋ยว 20 นาทีมาเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะปลาจาระเม็ดที่เรานึ่งไว้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำน้ำซีอิ๊วที่เราปรุงไว้นะคะนำมาราดเลยค่ะ ราดลงไปบนตัวปลาเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใส่กระเทียมนะคะลงไป พริกชี้ฟ้านะคะ แบ่งไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ตกแต่งบนตัวปลานะคะ ต้นหอมค่ะ ที่เราจะต้องแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะต้องการกลิ่นที่เราจะนำมานึ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือใช้สำหรับการตกแต่งนะคะ เสร็จแล้ว ปิดฝาไว้สัก1นาทีนะคะ เพื่อให้กลิ่นของเครื่องเทศแล้วก็ผักที่เราใส่ลงไปเนี่ยอยู่บนตัวของปลานะคะ เดี๋ยวอีก1นาทีมาจัดใส่จานกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของปลาจาระเม็ดที่เรานึ่งแล้วนะคะ จากนั้นคุณผู้ชมก็จะต้องเปลี่ยนนะคะ มาใส่จานที่ สวยงามแบบนี้นะคะ เราจะค่อยๆย้าย ปลานะคะลงมา แล้วก็เอาน้ำนะคะ น้ำซีอิ๊วราดบนตัวปลาอย่างนี้ เราก็จะเอาผักที่นึ่งแล้วนะคะ ออกไปเพราะว่ามันสลดแล้วนะคะ ไม่สวย เราใช้แค่กลิ่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตกแต่งด้วยผักที่เราเตรียมไว้นะคะ นิดหน่อยพอนะคะ และใบขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือ ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วนะคะ อย่าลืมลองทำดูนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ